สวัสดีครับอาจารย์พี่หมากครับ และในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูว่าถ้าเราต้องการจะเปิดห้องเรียนห้องสอนของเรานี่ แล้วเราอยากจะให้นักศึกษานักเรียนของเรานั้นเนี่ยแบ่งห้องเป็นห้องย่อยๆ แล้วเข้าไปพูดคุยกันในห้องนั้น เราจะทำกันได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ จะเห็นว่าณตอนนี้นะครับผมอยู่ในห้องของผมเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็เปิดประชุมเรียบร้อยแล้วด้วยนะ กดที่ Meet Now ด้านบนตรงนี้ และห้องของผมก็เปิดรอไว้ให้กับนักเรียนเข้ามานะครับ ณ ตอนนี้มีนักเรียนเข้ามาแล้ว 2 คนด้วยกันคือ นายชัดชัยหวังนะครับ แล้วก็นายจรนะครับ นี่ทั้ง 2 คนเข้ามาที่ห้องเรียนตรงนี้ของเราแล้ว โดยวันนี้นะครับผมมีกิจกรรมอยากจะให้เด็กทั้ง2คนนี้เขาเข้าไปคุยกันเป็นกลุ่มย่อยๆ โดยที่ผมไม่ได้แอบฟังเขาด้วยเขาจะได้พูดคุยกันอย่างอิสระนะ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็สามารถทำได้ไม่ยากเลยนะครับ ซึ่งสำหรับ Microsoft Teams นะครับเรามีโปรแกรมตัวหนึ่งนะก็คือตัวที่เรียกว่า breakout rooms อันนี้ เมื่อกดเรียบร้อยแล้วก็จะมี dialogues ก็จะถามว่าเราต้องการห้องเนี่ยทั้งหมดกี่ห้องนะครับณตอนนี้เนี่ยห้องของผมเนี่ยมีอยู่แค่ 3 คนเท่านั้นเอง ดังนั้นผมจะเอาแค่ห้องเดียวก่อนแล้วกัน และในบริเวณด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็มีคำถามอีก 2 อันก็คือว่าจะให้โปรแกรมแบ่งห้องโดยอัตโนมัติหรือไม่ หรือว่าจะให้เรากำหนดคนที่อยู่ในห้องเข้าไปในห้องเองแบบแมนนวลนะครับ และในกรณีที่เรามีนักเรียนนักศึกษาจำนวนมากเนี่ยการแบ่งแบบอัตโนมัติแบบนี้ก็จะสะดวกดี งั้นเดี๋ยวผมลองดูกันแล้วกันนะครับ ลองกด create room ด้านล่าง เมื่อกดเรียบร้อยแล้วโปรแกรมก็จะ create สักพักหนึ่งได้เป็นแถบด้านขวามือโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะเห็นชัดเจนเลยว่านะตอนนี้มีห้องอยู่1ห้อง และในห้องนี้เมื่อผมกดปุ่มลูกศรเล็กๆด้านซ้ายมือนี้ ก็จะเห็นนักเรียนของผมทั้งหมดที่ถูก assign ไว้ในห้องนี้ แต่ว่าแม้ว่าจะมีรายชื่ออยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้แปลว่าห้องนั้นเปิดแล้วให้นักเรียนเข้ามาได้เลยนะ เราจำเป็นจะต้องกดปุ่ม start rooms ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อให้นักเรียนของผมเข้าไปในห้องได้อย่างถูกต้อง งั้นผมลองกด start room นะครับ จากนั้นห้องก็จะถูกเปิดขึ้นมาในเวลาไม่นานเลย และนักเรียนของผมที่ถูก assign ไว้แล้วเนี่ยจะมีเวลาประมาณ 10 วินาทีที่จะถูกกระโดดเข้าไปในห้อง โอเค เห็นเรียบร้อยแล้วนะครับว่าในห้องหลักห้องนี้ของเราเนี่ยมีแต่ผมอยู่คนเดียวแล้ว ส่วนนักเรียนของผมอีก 2 คนเข้าไปอยู่ในห้องหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งจะสังเกตง่ายๆจากสัญลักษณ์ in meeting ตรงนี้ครับ ในที่นี้ถ้าผมอยากจะรู้ว่านักเรียนของผมเนี่ยเขาคุยอะไรกัน ผมก็สามารถเข้าไปจอยเขาได้เลย โดยเอาเมาส์ชี้ค้างไว้ตรงชื่อห้องนะครับ แล้วกดปุ่มจุดๆ3จุดนี้ เมื่อกดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเห็นเมนูผุดขึ้นมานะครับ เมนูแรกก็คือ Join Room กดเข้าไปเลยเราจะสามารถเข้าไปในห้องได้ไหนลองดูนะครับ ผมกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าต่างใหม่ขึ้นมา แล้วก็เห็นว่านักเรียนของผมนี่กำลังคุยกันสนุกสนานเลย ในห้องย่อยนี้เนี่ยนักเรียนก็ยังสามารถจะยกมือ มีแชท มีเมนูต่างๆ ครบครันอยู่เลยในนี้เลยนะครับ ผมก็ดูแล้วว่านักเรียนของผมเนี่ยกำลังพูดคุยอย่างสนุกสนาน ผมก็เลยอยากจะปล่อยให้เขาพูดคุยกันไปเองก็แล้วกัน ออกมาจากห้องย่อยเข้าสู่ห้องใหญ่ ให้กดปุ่ม Return ตรงนี้ เมื่อกดปุ่ม Return เรียบร้อยผมก็กลับมาสู่ห้องใหญ่แบบนี้นะครับ ห้องย่อยนะตอนนี้เนี่ยนักเรียนของผมก็ยังพูดคุยกันอยู่ ระหว่างที่ผมรอให้นักเรียนของผมเนี่ยกำลังพูดคุย อ้าว นักเรียนอีกคนหนึ่งดันเข้าช้าชื่อว่าลิลลี่ แหมลิลลี่นี่เข้าช้ามาจริงๆนะ งั้น แต่เนื่องจากว่าผมก็คงใจดีเนาะ จะทิ้งให้นักศึกษาอยู่ข้างนอกอยู่คนเดียว ก็คงจะไม่ดีนะครับ อย่างน้อยๆเข้ามาช้าก็ยังดีกว่าไม่มา งั้นอนุญาตให้เข้ามาในห้องเลยก็แล้วกัน กด admit ตรงนี้นะครับ เมื่อกดเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นว่าในช่อง participants ตรงนี้เนี่ยลิลลี่ของผมโผล่มาแล้วตรงนี้ เพียงแต่ว่าคนอื่นเขาอยู่ในห้องย่อยหมดแล้ว ลิลลี่จะมาอยู่คนเดียวก็ยังไงอยู่ ดังนั้นผมก็อาจจะสร้างห้องย่อยให้กับลิลลี่ก็แล้วกันนะครับ ผมกลับมาที่ breakout room เหมือนเดิม ตรงนี้มีห้องอยู่ห้องเดียวนะครับ ซึ่งงานนี้มันเป็นงานคู่ด้วย จะให้ลิลลี่เข้าไปคุยก็ยังไงอยู่เนาะ งั้นเดี๋ยวสร้างห้องใหม่ให้ลิลลี่ก็แล้วกันนะ ในที่นี้ผมอาจจะกดไปที่ add room ตรงนี้นะครับ เมื่อกด add room เรียบร้อยผมก็จะมี room 2 โผล่ขึ้นมาแล้ว จะเห็นว่า room นี้เขียนว่า this room is empty คือห้องนี้ไม่มีใครอยู่เลย แต่ว่าลิลลี่ของผมเนี่ยจะเห็นว่ายังไม่ได้ถูก assign เข้าไปในห้อง งั้นเดี๋ยวผมลอง assign ลิลลี่เข้าไปในห้องที่ 2 นะครับ กดที่ปุ่มสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้เพื่อดูว่ามีใครอีกบ้างที่ยังไม่เข้าห้องนะตอนนี้จะเห็นว่ามีลิลลี่แค่เพียงคนเดียวเท่านั้นเอง งั้นผมกดติ๊กที่ลิลลี่แล้วเลือก assign จากนั้นเมนูก็จะบอกว่าจะ assign ลิลลี่ไปที่ห้องไหนกันแน่ จะเห็นว่าห้อง 2 ยังไม่มีใครเลย งั้นผมก็เลือกไปที่ห้อง 2 ก็แล้วกันนะครับ จะเห็นว่านะตอนนี้เนี่ยผมขยายห้อง 2 ดูจะมีลิลลี่โผล่มาแล้ว แต่ว่าลิลลี่ยังไม่ได้เข้านะ เพราะว่าห้องยังปิดอยู่ งั้นเดี๋ยวผมเปิดห้องเลยก็แล้วกันนะครับ เอาเมาส์ไปชี้ที่ปุ่ม 3 ปุ่มตรงนี้เหมือนเดิม คลิกแล้วเลือก Open Room จากนั้นห้องก็กำลังจะเปิด โดยลิลลี่มีเวลาเพียง 10 วินาที ระบบก็จะย้ายลิลลี่เข้ามาในห้องโดยอัตโนมัติ โอเค ห้องตรงนี้เป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ ลิลลี่เข้ามาในห้องนี้แล้ว และในห้องหลักก็เหลือผมอยู่คนเดียว เหมือนปกติ ผมอาจจะเข้าไปจอยลิลลี่เพื่อพูดคุยกับลิลลี่ได้นะครับ โดยกดที่ปุ่มจุดๆแล้วเลือก join room เหมือนเดิม แต่ในที่นี้เนี่ย ดูเหมือนเวลาเราใกล้จะหมดแล้ว เราก็คงจะเริ่มที่จะประกาศให้กับนักเรียนของผมรู้ว่า ถ้าคุยกันยังไม่จบเนี่ยรีบคุยให้จบได้แล้วนะ วิธีการประกาศเนี่ยผมก็สามารถทำได้นะครับ โดยไปที่ปุ่มไข่ปลาด้านบนนี้ 3 อัน เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยมีคำว่า make announcement กดเลย จากนั้นผมก็อาจจะพิมพ์ข้อความเข้าไปว่า เวลาใกล้หมดแล้ว รีบหน่อย นะครับผมบอกแบบนี้แล้วกดเซ็นเลย ข้อความของผมก็จะไปโผล่ให้กับทุกคนที่อยู่ในห้องย่อยนั้น ในแถบข้อความ เมื่อเรารู้สึกว่าหมดเวลาแล้วอยากจะให้น้องๆทุกคนนักศึกษาทุกคนกลับมาที่ห้องเรียนหลักของเรานั้น เราก็กดที่ปุ่ม close room ตัวนี้ ผมกดเลยนะครับ ห้องทั้งหมดก็เขียนว่ากำลังปิดอยู่ แบบนี้เนี่ยนักศึกษาของผมก็จะมีเวลาประมาณ 10 วินาทีที่จะต้องรีบออกมาจากห้อง โอเค นักศึกษาทยอยกลับมาครบทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะใช้อะไรห้องอีกต่อไปเราก็ปิดไปได้ตามปกตินะ แล้วก็เปิดการเรียนการสอนได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยผมอยากจะให้เด็กเข้าไปในห้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กดที่ breakout room ที่เดิม และกด start room ได้เลย กลุ่มก็จะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง แต่ในที่นี้เนี่ยผมอาจจะรู้สึกว่าแหม กลุ่มมันน่าจะเปลี่ยนไปบ้างนะ เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยลิลลี่เนี่ยไม่มีเพื่อนเลย อยากจะให้เหลือกลุ่มเดียวแล้วก็เป็นงานกลุ่มแบบ 3 คนก็แล้วกันลิลลี่จะได้มีเพื่อน การจะทำแบบนั้นนั้นผมไม่จำเป็นจะต้องไปลบห้องเองนะครับ ผมสามารถจะกดที่ปุ่มจุดๆๆไข่ปลาตรงนี้ แล้วเลือก recreate rooms กด recreate เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าห้องเดิมทั้งหมดจะถูกลบนะ เอาไหม ก็ไม่เป็นไรเนาะผมก็กด recreate ไป จากนั้นห้องทั้งหมดจะถูกลบทิ้งและสร้างใหม่นะครับ ในที่นี้ผมก็สร้าง 1 ห้องเหมือนเดิม แบ่งแบบ Automatic และ Create Room อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ห้องถูกแบ่งใหม่เป็นห้องเดิมแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าผมกด Start Room เมื่อไหร่ นักศึกษาของผมทั้ง 3 คนก็จะเข้าไปในห้องนี้โดยอัตโนมัติ แต่ในที่นี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมหมดเวลาการเรียนการสอนแล้วคงแบ่งกลุ่มไม่ทัน งั้นเอาไว้คราวหน้านักศึกษาก็แล้วกันนะครับ ผมล่ำลานักศึกษาทุกคน และผมก็กดปุ่มเครื่องหมายลงสีแดงแล้วเลือก End Meeting เพื่อต้องการจะปิดห้องเรียนครับ เขาถามว่าต้องการจะปิดจริงหรือไม่ เพราะว่านักศึกษาทุกคนยังอยู่ห้องอยู่ ก็กดปิดไป เพราะว่าเราจบคลาสเรียบร้อยแล้ว และนี่นะครับก็เป็นการแบ่งกลุ่มย่อยใน Microsoft Teams ครับทำให้เด็กมี engagement สูงขึ้น แล้วก็ได้มีเวลาอยู่กับเพื่อน มีความสัมพันธ์กันกับเพื่อน แม้ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์ครับ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะครับ ถ้าวิดีโอนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไร ให้ feedback กันที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง เผื่อครั้งหน้าผมจะได้ปรับให้วิดีโอดีขึ้นในลำดับต่อๆไปครับ และในวันนี้ผมลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ